มาดูครับ โอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะครับรถกำลังไปลำน้ำอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับแม่ ขับโฟไฮกันครับ โอ้โหไปไอเดียนะครับ เอาครับ โท <laughs> ระวังนะครับระวังนะครับอย่างนี้ครับไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับระวังระวังครับอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ